ค่ะ หลังจากที่ข้าวผัดเสร็จแล้วเนาะเมนูต่อไป ก้อยเห็ดเผิงเห็ดเผิงขมบอกผิดเนาะเห็ดเผิงขมจ้ะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันต่อไปนะคะ ลวกไปแล้ว นี่แหละจ้ะ เห็ดเผิงเห็ดเผิงขมที่อ่ามาลวกแล้วเนาะลวกคายขมออกสองสามน้ำแล้วมันหลายกว่านั้นก็ได้เนาะอาจจะหลายกว่านั้นเนาะจ้ะนะอันนี้มาลวกน้ำสุดท้ายอ่าใส่เกลือลงไปด้วย อ่าก็คิดไปเนาะว่าใส่เกลืออาจจะลดขมลงได้เนาะนี่จ้ะสิเฮ็ดก้อยเนาะค่ะเนาะก้อยเครื่องก้อยก็คือเครื่องลาบคล้ายๆกันเนาะ มีข้าวคั่วอ่าผงนัว พริกป่นนี่แหละจ้ะพริกป่นแล้วก็จะมีเครื่องหอมมะนาวนี่ค่ะหอมหัวแดงพริกซอยอ่าสะระแหน่นี่ค่ะเนาะพริกซอยต้นหอม อันนี้มะนาวเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยว อ่าทีนี้ก็จะปรุงก่อนนะคะเนาะ นี่ค่ะปรุงก็จะใส่น้ำมะนาวลงไปก่อนเนาะใส่น้ำมะนาวลงไปนี่ค่ะ ใส่หลายเติบแล้วเนาะเอาใส่นี้ก็น่าจะเปรี้ยวหลายโพดเนาะ ต่อไปเราก็จะเป็น พริก นี่จ้ะ ใส่ซ้ำนี่ก่อนเนาะ อ่าความเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายความนัวความเค็มเติมเอาเด้อจ้ะ ตามความชอบนี่ค่ะผงนัวชึบใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายใส่ลงไปวึบนี่นะจ้ะปลายช้อนสองช้อนเนาะ อ่าเฮาใส่เฮ็ดกินพอดีบ่พอดีพอดีประมาณได้ประมาณสองถ้วยหรือสามถ้วยหน่อยเนาะ นี่จ้ะเดี๋ยวข้าวคั่วใส่ทีหลังเนาะข้าวคั่วใส่ทีหลัง อ่าต่อไปเฮาก็จะใส่ ปลาร้านะคะ นี่จ้ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเพราะว่ากล่องบ่มีขาเนาะถือเอา นี่จ้ะ ใส่ น้ำปลาร้า น้ำปลามะนาวลงไปก่อนเนาะค่ะเนาะใส่ลงไปแล้วเมื่อกี้เอ่อ เมื่อกี้ใส่ลงไปแล้วนะจ๊ะเนาะ จากนั้นเราก็ใส่เครื่องปรุงอันนี้ก่อนข้าวคั่วใส่ที่หลังนี่ค่ะจากนั้นเราก็ใส่ลงไปเลยเห็ดนะจ๊ะ มาแล้วจ้ะเห็ดเมนูเห็ดก็ใส่ใส่เครื่องใส่หยังลงไปก็สิเยอะอยู่ได้จ้ะนี่จ้ะ ใส่เครื่องใส่อ่าหอม พวก หอมข้าวคั่วอะไรลงไปเนาะก็สิได้หลายอยู่จ้ะนี่ค่ะ จากนั้นเราก็มาใส่เลยจ้ะนี่ค่ะเครื่องหอมต่างๆที่ซอยลงไว้เนาะ นี่จ้ะ นี่ค่ะมันหลายน้ำเครื่องหอมเนาะ อ่าสูตรนี้ใส่ ใส่เครื่องหอมลงไปเยอะอยู่จ้ะก็จะมีอ่า ใบมะกรูดซอยซอยเนาะใบมะกรูดซอยใส่ลงไปพร้อม นี่ค่ะเนี่ยนะแล้วเราก็คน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 พี่น้องปองไปคนลงไปจ้ะคน จ้ะคนคนคนนะจ้ะ คนให้เครื่องเข้ากันเนาะ จากนั้นเราก็จะใส่ อ่าข้าวคั่วลงไปน่าได้แซ่บนี่จ้ะข้าวคั่วข้าวคั่วนะจ๊ะ กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วป่ะเนี่ยกลิ่นหอมลอยขึ้นมาใส่ด่างแล้วจ้ะ นี่จ้ะเมนูนี้รับรองว่าเด็ดสูตรนี้เมนูนี้รับรองว่าเด็ดจ้ะ ทำง่ายๆบ้านๆสไตล์บ้านๆกินแบบง่ายๆนะคะเนาะแล้วเราก็คนเข้าไป ลงไป คนคือเก่าจ้ะ คนนะคะ ใส่ไปแล้วหอมหอมเครื่องหอมเครื่องข้าวคั่วพริกเนาะปลาร้าเนาะจ้ะ อ่ะเดี๋ยวชิมก่อนนะคะ จากนั้นเราก็สิชิมนำบัดนี้เนาะ ชิมเบิ่งดูพี่น้องบุ๊บนี่ อืม เด็ดสูตรเด็ดแซ่บ เพลินเลยจ้ะ มาแล้วจ้ะ นี่ค่ะเห็ดเผิ่งลาบเห็ดเผิ่งเนาะ อ่าขอถามคนชิมหน่อยค่ะแซ่บบ่จ้าเห็ดลาบเห็ดเผิ่ง
ด้วยกันอยู่พี่น้อง เห็ดขมเห็ดหยังเห็ดยูคาเขาจะมาเอามาต้มแต่ว่าต้มหลายน้ำเนี่ยใช่ไหม ก้อยบาดนี้ บอกขมขม ลำลำแบบกะ จวดจวดจะหน่อย แต่ว่าก้อยแช่น่ะเด้อก้อยแช่หมูเด้อ ก้อยแช่อันนั้นไหม ก้อยแช่หมูสามชั้นย่างย่างดีๆแล้วก็ซอยบางๆหั่นเป็นแผ่นอย่างบางๆก้อยใส่กันกับเห็ดขมเข้ากันดีเด้
มีสูตรนี้ด้วยเนาะใส่ใส่หมูนำแม่นบ่คะเขา
แมนแมนบ่แม่นเนื้อหมูเด้อหมูสามชั้นไหม
เอาหมูสามชั้นมาก้อยใส่
หมูกรอบเออแต่เขาเอาไปย่างย่างแล้วมันกรอบๆยังไงแหม
อ๋อจ้ะ
อืม
ย่างกรอบๆโอ้ก็แซ่บแล้วขนาดหมูกรอบเนาะ
แมน แมน ย่างแล้วก็ย่างแล้วก็หั่นหั่นหั่นแล้วก็ก้อยใส่กันแม่พี่น้องแล้วเขาเห็ดผ้านี่ไหมเขาผ้าเนื้อนี่ไหมก็ใส่เห็ดขมเด้อ จัดการเลย อืม
นี่นะคะเฮ็ดเฮ็ดออกมาแล้วผู้ชิมนั่งอยู่นี่จ้ะผู้ชิมก็นั่งอยู่นี่ผู้กินก็นั่งอยู่นี่จ้าทั้งกินทั้งชิมอยู่นำกันเลย
อืม
จ้ะอาหารหลากหลายวันนี้ นะ